ประธานาธิบดีทรัมป์เตือนว่าอาจจะใช้กำลังทหารในไนจีเรียหากการสังหารชาวคริสต์ยังคงต่อเนื่อง ในขณะที่กลุ่มติดอาวุธอิสลามก่อการร้ายโจมตีชาวคริสต์อย่างต่อเนื่องในประเทศนี้ ในข้อความที่โพสต์บนโซเชียลมีเนื้อหาว่าทรัมป์ได้สั่งกระทรวงกลาโหม ให้เตรียมพร้อมสำหรับการดำเนินการที่อาจเกิดขึ้นและเตือนว่าจะตัดความช่วยเหลือไนจีเรียทันทีการกระทำนี้เกิดจากการวิตกกังวลของประธานาธิบดีในความปลอดภัยของชาวคริสต์ในไนจีเรียซึ่งกำลังเป็นที่พิจารณาของสภาคองเกรส ในเรื่องการกำหนดไนจีเรียเป็นประเทศที่ละเมิดสิทธิเสรีภาพทางศาสนา แต่นี่คือจุดที่เรื่องราวมีความขัดแย้งประธานาธิบดีอาเมด ทินูบูของไนจีเรียปฏิเสธคำกล่าวหาของทรัมป์โพสต์ตอบโต้ว่าประธานาธิบดีสหรัฐไม่ได้คำนึงถึงความพยายามของรัฐบาลไนจีเรียในการปกป้องเสรีภาพศาสนาและความเชื่อของประชาชน ปีนี้ทินูบูต้องเผชิญกับการกดดันที่รุนแรงจากกลุ่มติดอาวุธอิสลามทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งมีการโจมตีค่ายทหารหลายแห่งรวมถึงการโจมตีชุมชนชาวคริสต์และชาวมุสลิมในเดือนเมษายนทินูบูรายงานว่ามีอย่างน้อย สี่สิบ ชีวิตที่สูญเสียทรัมป์กล่าวว่าถ้ารัฐบาลไนจีเรียยังปล่อยให้การสังหารต่อเนื่อง ก็จะหยุดความช่วยเหลือทันทีและอาจจะใช้กำลังทหารเพื่อขจัดกลุ่มก่อการร้ายการโจมตีจากสหรัฐจะเป็นการกระทำที่รวดเร็วและเฉียบคม แต่คำของทรัมป์ก็ไม่ได้รับการต้อนรับอย่างดีในขณะที่บางคนเห็นว่าเป็นการกระทำที่จำเป็นในการปกป้องชาวคริสต์บางคนก็เห็นว่าเป็นการก่อการร้ายต่อประเทศอื่นและอาจก่อให้เกิดความไม่สงบ ในระดับภูมิภาคคุณคิดว่าการกระทำของทรัมป์เป็นการกระทำที่เหมาะสมหรือไม่ความคิดเห็นของคุณจะช่วยให้เรื่องราวนี้มีมุมมองที่ครอบคลุมขึ้น